สวัสดีค่ะ เหมียวว่าได้ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเหมียวอีกแล้วค่ะ เวลาฝนตกทุกคนคิดถึงอะไรคะ หมูกระทะชาบูใช่ไหมคะ วันนี้เหมียวก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ซอสหม่าล่านะคะ ชาบูปิ้งย่างผัดค่ะ ตัวนี้ของเพียวฟู้ดนะคะ ถุงหนึ่งมีขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ใช้ได้หลายครั้งมากๆเลยนะคะ รสชาติดีมากๆ เพราะว่ามีตัวน้ำซุปตัวนี้ถุงเดียวครบจบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดมากใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย แล้วเป็นถ้าปิ้งย่างก็คือปิ้งเสร็จแล้วแล้วก็เอาซอสตัวนี้ค่ะ ไปทาในหม่าล่าของเพื่อนๆได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ แล้วตัวซอสตัวนี้นะคะ พอเราใส่ในน้ำชาบูหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่ามันมีรสชาติดีในตัวของมันเองเลยค่ะ เราไม่ต้องจิ้มเพิ่มหรือว่ามีน้ำจิ้มมากินกับซุกี้หรือว่าชาบูของเราแล้วค่ะ ตัวนี้ครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะให้ดู เอ่อ น้ำซอสนะคะ ว่าตัวน้ำซอสเป็นสีอะไรนะคะ สีประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้โห สีจัดจ้านใช่ไหมล่ะคะ นี่ค่ะ จัดจ้านจัดจ้านเผ็ดเลยนะคะ เผ็ดร้อน ใครที่ชอบนะคะ เป็นสาวกหม่าล่านะคะ ชื่นชอบหม่าล่าอะไรอยู่แล้ว รสชาติแซ่บๆ ทานข้าวไม่อร่อย วันนี้แนะนำให้ไปซื้อไปหาไปลองกันได้เลยค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ตัวนี้เหมียวก็ได้มาจากแมคโครลำพูนอีกแล้วนะคะ แต่คิดว่าหน้าห้างสรรพสินค้าทั่วไปอื่นๆก็น่าจะมีขายนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองกันได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ